อ่ะโอเคไปนะ
พร้อมแล้วบอก
ค่ะ
อ่ะวีวันนี้ก็มาถึงค่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของเราเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เออ
เออ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนแล้วแบบครั้งแรกก็ธันเดอร์โดมแล้ว แล้วก็โอ้ ค่ะ แต่พร้อมมากๆ เต็มที่มากๆค่ะ
ตอนนี้เป็น pre นะวันนี้มาโชว์เล็กๆน้อยๆให้กับแฟนๆได้เห็นกัน
เออ
ใช่ค่ะ เอาให้หายคิดอุ้ยขอโทษค่ะ เอาให้หายคิดถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันประมาณอีก2 เดือนเกือบ2 เดือนเลยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบแวะมาทักทายกันหน่อย
อ่า
แล้วก็วันเสาร์นี้จะขายบัตรแล้วด้วย ก็เลยมาเตือนค่ะ
อ่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เตรียมแน่นยังไงบ้างคะในคอนเสิร์ต
ใช่ แน่นมาก
อ่า
แน่นสุดๆค่ะ แต่ไม่อยากพูดอะไรเลยกลัวหลุดมาก
เอ อแขกรับเชิญมีถึง10 คนไหมฮะ
ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
โอ้
อ่า
ไม่ยอมไม่ยอม spoil
แสดงว่ามันจะต้องเซอร์ไพรส์แบบ กรี๊ดแต่เธอต้องกรี๊ดออกมาเลยไหม
คิดว่ากรี๊ดค่ะ คิดว่ากรี๊ดใช่
เออ
หรือว่ายังไม่ได้เตรียมเลยถึงพูดไม่ได้
ไม่จริงเฮ้ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มซ้อมแล้วค่ะใช่
อ่า
เออจริงๆหลายๆคนก็รอคอยเนอะกับคอนเสิร์ตเราเพราะว่าแบบนี่คือครั้งแรกด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบแฟนๆเราเรียกร้องอยากเจออยากเห็นเรา
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบกลัวแบบมันจริงๆมันเป็นหลายความรู้สึกมากเลยอะค่ะเพราะเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นแบบงานใหญ่งานแรก แล้วก็น่าจะเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลย
อ่า
ตั้งใจแล้วก็ทีมทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็พร้อมที่จะแบบส่งความสุขนี้ให้ทุกคนแน่นอน
อืม
ครั้งแรกของตัวเองครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ
มีส่วนร่วมกับคอนโชว์นี้ยังไงบ้าง
มีเยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยแสดงค่ะ
create
ทุกระเบียดนิ้วเลยหรือเปล่า
create อะไรไปบ้างในนั้น
ค่ะก็ดูเรื่องเสื้อผ้าดูเรื่อง
อ่า
โชว์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีทีมที่แบบเขาเป็น professional อะเนาะเขาก็แบบเตรียมโชว์แบบช่วยเราอยู่ตลอดเลยแล้วไม่ว่าจะแบบ music ใดหรืออะไรเงี้ยคือทุกคนก็พร้อมจัดเต็มพูดเลยนะว่าเวทีมีปังมาก
โอ้
อ๋อ
เออมันจะลุกเป็นไฟไหมฮะ
มันจะลุกเป็นไฟหรือมันจะแบบประดิษฐ์ไปดอย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ
ไม่รู้
้
ไม่รู้ว่า
ไม่รู
ไม่รู้ด้วย
้
<laughs> สองครั้งพอ
เออ
อ๋อค่ะ
วีหลายหลายคนก็บอกว่าเอ้ยช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราหายไปเพื่อที่จะแบบซุ่มซ้อมเลยเพื่อคอนเสิร์ต
เออ
ค่ะ
นี้หรอใช่ไหม
ใช่ค่ะก็หายไปเพื่อจัดเตรียมคอนเสิร์ตเนี่ยแหละค่ะก็งานใหญ่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากโฟกัสมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็เลยเนี่ยค่ะหยุดรับงานค่ะ
อ่
หยุด
คือหยุด
า
ไปนานเท่าไหร่วี
ไปเลยเหรอ
หยุดได้ประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะหยุดไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยค่ะ
อืม เออจริงๆเรา
ก็ประมาณ 3 เดือน
เกือบเกือบ3 เดือนใช่ค่ะ
ก็คือ 3 เดือนนี้คือจะทุ่มกับคอนเสิร์ตนี้ก็คือ
ใช่ค่ะทุ่มแบบ
ทุ่ม
ไม่ได้ไปสักที
ใน
จริงๆเราจะเสียดายไหมสมมติว่ามันมีงานใดๆต่อเข้ามาอาจจะแบบโอกาสนั้นอาจจะหายไปอะไร
เข้ามา เออ
วีเชื่อว่ามันมีโอกาสหน้าแน่นอน แล้วก็ใช่คือวีรู้สึกว่างานใหญ่แบบเนี้ยแบบครั้งแรกมัน คอนเสิร์ตครั้งแรกมันมีได้ครั้งเดียว
อ่า
แล้ววีก็เลยรู้สึกว่าวีอยากทำให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุด แล้วก็วีเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าประทับใจสำหรับทุกๆคนมากๆ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้เสียดายเลยค่ะ
เออ
คือเรียกว่าอัดทุกอย่างที่เป็นวีที่แฟนๆอยากจะเห็นแล้ววีอยากจะโชว์ให้แฟนๆ
ใช่
เออ
เต็มไปหมดเลย
ใช่แล้ว เต็มไปหมดเลย
คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงเอ่ย
เกีย
วางไว้ที่สองครึ่ง
อ่า
อ๋อนึกว่าสองคืน
สอง
ดูต่อ
แบบ24 ชั่วโมงอย่างนี้นะคะ
เออเพลงเรามันเยอะไง
เออจริงค่ะ
สองครึ่งแต่เล่นไปเรื่อยๆถ้าแฟนคลับบอกว่าเอาอีกเอาอีก
เล่นไปเรื่อยๆเอาอีกไปต่ออีก
จะมีเพิ่มไหมจะมีไหม
ยังไง
ไม่รู้ค่ะต้องไปรอดู
เออ
เออเห็นบอกว่าจะ เปิดขายบัตร
เปิดขายบัตรชายวันเสาร์นี้ค่ะ
อืม อ่าอ้อนหน่อยค่ะอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ค่ะก็ ตื่นเต้นมากเลยคือเอาจริงๆมาขอเล่านิดนึงคือปกติเป็นคนแบบไม่มูเลย
อ่า
คือแบบเป็นฝรั่งมากแล้วก็เลยมีคนบอกว่าเฮ้ยไปมูหน่อยไหมเราก็เลยยอมไปมูเพื่อคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะ
เออ
กี่ที่คะ
กี่ที่มูยังไงบอกได้ไหม
เออก็ไม่รู้ว่ามูถูกไหมอ่ะ
เออ
อ่ะไปไหน
อ่า
เขาเออ
มาบ้าง เล่า
คร่าวๆคร่าว
ก็อย่า
อยากรู้อยากรู้
พอสังเขป
ค่ะก็กำลังจะไปศาลหลักเมือง
เออ
อ่า
อ่ะเช็คอินที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เออ
เออ
แล้วไงต่อ
จำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเขามีคนพาไป
เออ
เขามีแพลนอยู่แล้ว
จะพอ
คือเขาพาไปไหนไปหมดตอนนี้คือแบบ
เออ
เออ
มูที่ไหนโอเคลองดูก็ได้ไม่มีอะไรจะเสียใช่แล้ว
เออ
เออ
ก็
จริงๆเราอยากขออะไรเป็นพิเศษไหมสมมติว่าอะถ้าเรามีโอกาสไปมู
เลย ค่ะ
ไปมูไปขออย่างเงี้ย
ตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ถ้าขอนะคะก็ขอให้หนึ่งเลยบัตรขายหมดนะคะ
เออ
แล้วก็สองนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันกับเราให้คอนเสิร์ตราบรื่นที่สุด
เออ
เฮ้ยอะไรอะไรทำให้วีถึงขั้นต้องไป จากคนที่แบบอ่ะวีบอกว่าวีฝรั่งจ๋า
เออ
ใช่
กังวลเหรอหรือว่าเออ
มากๆอะไรทำให้
คือไม่ได้บนค่ะแค่เรารู้สึกว่าเราถ้ามีแรงช่วยจากที่ไหนได้ก็ใช้แรงนั้นมาเลยค่ะ
เออเออ
อ่า
ไม่รู้ค่ะคือหนูไม่รู้เรื่องเลย
หรือว่าเพื่อนพาไปหรืออะไรเงี้ย
คือก็มีคนแนะนำมาอีกที
เออ
อ่า
หนึ่งใช่ค่ะ ไม่ใช่แก๊งค่ะคือพวกพี่ๆเขาเนี่ยแหละค่ะเขาก็แบบว่าไปวีนู่นนี่นั่นหน่อยต้องสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าฤกษ์งามยามดีที่สุดเนี่ยก็คือขายบัตรวันเสาร์
เออ
อ่
นี้
อ่
เออ
า
ก็คือไปวัน
า
ไปวันเสาร์นี้เลย
เสาร์เลย
วันเสาร์นี้มาคะไม่ใช่หมายถึงว่าวันเสาร์นี้ขายบัตรฤกษ์งาม
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ยามดีในการขายบัตร
เอ
ก็เลยมูไว้
เออ
อมูไว้
โยงโยง
ก่อน
ก่อน
หนูตั้งเป้าไว้ไหมว่าต้องโซเอาภายในกี่นาที
ห้าสี่สามสองยังมีโซเอาเลยไหม
ไม่โอ้ โหถ้าเป็นงั้นได้ก็ดีค่ะแต่ว่าสุดท้ายเราก็อยู่บนความเป็นจริงแล้วเราก็หวังว่ามันจะออกมาดีที่สุดค่ะในวันนั้นใช่ค่ะ
เออ รอบเดียวเหรอกี่รอบ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวจริงๆเหรอ
ก็บอกว่าครั้งแรกมีครั้งเดียว
อ๋อ
เออ
เพราะว่าอะไรถ้าไม่ดูระวังจะอะไร
ครั้งแรกครั้งเดียว เราจะเสียใจ
เออ
เพราะฉะนั้นนะคะ 6 พฤษภาคมนี้นะคะวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะสามารถกดบัตรด้วยกันนะคะที่
เออ
The Concert Application นะคะหรือ www.theconcert.com ค่ะก็ไปกดกันเยอะๆแล้วมาเจอกันค่ะ
นี่อ่ะกำลังใจคุณล่ะล้นเปี่ยมไหมกับการเตรียมตัวคุณก้าวเขาช่วยอะไรคุณบ้าง
เออ
ช่วยทางใจ
โอ้
ช่วยทางใจ
ยังไงคะเขาส่งใจให้หรือไง
คือ ก็หลักๆก็คือเวลาเราเป็นผีบ้าแบบเวลาขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มแบบโทรไปแบบเล่าให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เหรอ เออเออ อ่ะแล้วอธิบายให้ขยายความคำว่าผีบ้าของเราหน่อยสิเราเป็นยังไงเราเป็นอะไร
3 นาทีอารมณ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
ประมาณนั้นเหมือนกันค่ะมันก็จะมี
เออเออเออ
moment ที่เราแบบ เหมือนเดาตัวเองแล้วว่าแบบเฮ้ย
อืม
แบบเอ๊ะบัตรจะขายหมดไหมนะเราจะเป็นยังไงเราจะทำได้เต็มที่ใช่ไหมคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็จะคอยปลอบว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกนะเราทำของเราเต็มที่ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
คือเหมือนเรากังวล
เขามันมี moment ที่เรารู้แหละว่ามันไม่ควรกังวลเรื่องแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่มันก็อดไม่ได้ในบางทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีคนคอยแบบเหมือนคอยรับฟังอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกดีใช่ค่ะก็มี
อืม ทางนั้นเขาแนะนำมายัง
เพื่อน
เขาพูด
ไงบ้างเออ
คะ
หมายว่าเราคุยกับก้าวก้าวเขาแนะนำเรามาไหมว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไหมเพื่อจะแก้อาการของเราตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่บอกอย่างนั้นเลยคือรับฟังเพราะอันเนี้ยคือณตอนเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรค่ะต้องการคนฟัง
อืม อืม ฟังฉันหน่อยอะไรเงี้ย
เออคือแบบมีหลายอารมณ์วันหนึงต้องเอาออกอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม
เขามีส่วนร่วมในการคิดโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราบ้าง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเป็นทีมเราเลยไม่ใช่
หรือเขาเป็นเกย์
guest ค่ะ
ว้า
ไม่มาจอยเลยเหรอแต่เขาร้องเพลงได้นะ
ไม่ ไม่ เออ
คือเรารู้สึกว่าอันนั้นเป็น
เขาไปวากเลยนะ
support เป็น moment ที่เราอยู่บนเวทีมองไปเราต้องเห็น
อ๋อ
อ่า โฟกัส center
แสดงว่าล็อกจุดล็อกโฟกัสตาไว้แล้ว
ค่ะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวางที่นั่งไว้ตรงไหน
เออ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนึงค่ะ
สองชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งห้ามลุกไปไหนเลย
เออ
ห้ามลุกไปไหนฉี่ก็ไม่ให้ค่ะ
อ่าใส่ผ้าอ้อม เออ
ค่ะ
วีกว่าจะมาถึงวันเนี้ยกว่า
เออ
ค่ะ
จะมีวันเนี้ยเราก็แบบ
ค่ะ
เคยท้อเคยอะไรร้องไห้มาก่อนเนาะมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่มันแบบว่า ฉันมีวันนี้แล้วนะ ฉันผ่านทุกอย่างมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกวันนี้ก็ยังร้องไห้อยู่นะก็มีแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้ววีรู้สึกว่างานใหญ่ครั้งเนี้ยมันเหมือนมันเป็นแบบจุด mark point ในอาชีพของเราว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็รู้สึกว่า มีความรู้สึกเหมือนฝันกำลังเป็นจริง อืมใช่ค่ะ
อืมเอออีกเรื่องถามหนึ่งเรื่องสุขภาพเพราะก่อนหน้านี้วีเคยพูดว่ามีปัญหาจนแบบเกือบจะต้องหยุดร้องเพลงตอนนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นกังวลมาถึงตอนนี้ด้วยไหม
ค่ะ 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 อ๋อไม่กังวลแล้วค่ะคือส่วนตัววีเพราะว่าพอวีหยุดงานปุ๊บวีก็ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพแบบสำคัญมากๆเพราะว่าคอนเสิร์ตตั้ง2
อืม อืม
ชั่วโมงครึ่งเราก็ต้องฟิตอะไรเงี้ยเราไม่งั้นเราจะแบบ เหนื่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นเราเลยฟิตเต็มที่นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ตอนแรกก็กังวลเรื่องแบบเอ้ยจะเป็นโควิดก่อนคอนเสิร์ตหรือเปล่าเพราะว่าแบบใครใครจะไปรู้เรื่องแบบนี้มันแบบ
อ่า วันไหนก็ไม่รู้
เออใช่ก็เลยรู้สึกว่ากังวลนิดนึงตอนแรกก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ไปไหนเลยจะไปแค่บ้านกับห้องซ้อม
<laughs> อืม
อ่า
อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเพิ่งเป็นไปก็เลยโอเคสบายใจละ
โอเคแล้ว
ผลกระทบจากครั้งเนี้ยมันมีไหม
<laughs> สบายใจแล้ว
ค่ะ
สำหรับตัววีเองเนี่ยเรื่อง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีครั้งนี้แบบไม่ได้เป็นหนักเลยใช่
อืม
แสดงว่าทุกอย่างบนเวทีจะต้อง100%สำหรับวี แน่นอน
หวังว่าจะประมาณนั้นค่ะ
เออ อ่ะมีอะไรไหม
โอเค
โอเค
อ่าโอเคค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาทำข่าวให้ด้วยค่ะวันนี้
ฝากโปรโมทประชาสัมพันธ์อีกทีได้นะคะ
อะไรนะคะประชาสัมพันธ์นะคะ คอนเสิร์ตนะคะ The Concert Presents Violet Wautier You Better Love Me Concert นะคะจัดวันที่ 24 มิถุนาที่ Thunderdome เมืองทองธานีนะคะแล้วก็จะขายบัตรวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะคะ 10 โมงที่แอปพลิเคชัน The Concert แล้วก็ www.theconcert.com ค่ะยังไงก็ฝากนะคะแล้วไปเจอกันที่นู่นค่ะ
โอเค
โอเค เลิศมากเลิศเกินเลิศ
insert จ้า
ได้
ไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ เนี่ย
เกต
เห็นยังว่าชุดเนี้ยเป็น teaser นะ
จริงเหรอ
อะไร
ฉันซื้อข้างในได้ไหมฉันอยากใส่
<laughs>
วีวีหนึ่งสองสาม